ค่ะท่านผู้ชมมาคลิปนี้นะคะ จะเป็นส่วนใหญ่จะเป็นไม้เก่านะท่านผู้ชมค่ะแล้วก็นี่มีหน่อด้วยต้นนี้นะคะ ชื่อว่านายทองเหม็นนะคะ ก็รวมคลิปได้เหมือนเดิมเลยนะคะ มีโปรค่าส่งนะคะ ถ้าซื้อหนึ่งต้น ห้าสิบ บาทเหมาเหมาถ้าซื้อสองต้นขึ้นไป ค่าส่งอยู่ที่ ยี่สิบเก้า บาทเหมาเหมานะคะท่านผู้ชมค่ะสุดคุ้มกันไปเลยนะคะ ก็ใครสนใจนะคะ โทรมาหาฝ้ายได้เลยนะคะ ที่เบอร์นะคะ ศูนย์ แปด หก สี่ ศูนย์ เก้า หก หก หนึ่ง เจ็ด นะคะ หรือจะ add ไลน์มาได้ที่เบอร์ ศูนย์ เก้า สาม หนึ่ง หก เจ็ด ศูนย์ หนึ่ง สอง แปด นะคะ ลูกชาวนาอีล่ามาลาเดอร์นะคะ หรือว่าฝ้ายนั่นเองนะท่านผู้ชมค่ะ ตัวนี้นะคะนายทองเหม็นน้องมีหน่อค่ะ นี่ค่ะ น้องมีหน่อนะคะ ก็บ่งบอกว่าน้องเนี่ยน่าจะมีหัวแล้วนะคะ ตัวเนี้ยหนึ่งร้อยห้าสิบบาทเท่านั้นค่ะท่านผู้ชมค่ะหนึ่งร้อยห้าสิบบาทเนาะเดี๋ยวมาดูทางนี้กัน ตัวนี้ก็จะเป็นไม้เก่านะคะ ส่วนใหญ่เนาะท่านผู้ชม อือ น้อง น้องงามมากๆเลยค่ะ ตัวนี้จะเป็นมนเทียนทองค่ะ มีแค่ต้นเดียวเท่านั้นค่ะ มนเทียนทองตัวนี้นะคะ หนึ่งร้อยบาทค่ะ มนเทียนทองหนึ่งร้อยบาทค่ะท่านผู้ชม สวยๆเลยค่ะใหญ่ๆด้วย ไซส์นี้มีประมาณสามกระถางนะคะ น้องชื่อว่าเจ้าคุณปัจจนึกค่ะ เจ้าคุณปัจจนึกนะคะ ก็หลายๆคนมองดูอาจจะคิดว่าคล้ายๆนางไหม แต่ข้อแตกต่างนะคะ ก็ใบพื้นเขาจะสีเขียวเข้มเห็นไหมคะเราจะตัดกับสีแดงเม็ดขาวตัวนี้หนึ่งร้อยบาท เจ้าคุณปัจจนึกค่ะ มีสำรอง มีประมาณสามกระถางนะคะกำลังโตเนาะ นี่ค่ะ เจ้าคุณปัจจนึกค่ะ ตัวนี้สงไขยค่ะน้องฟูฟูเลย ตัวนี้หนึ่งร้อยห้าสิบบาทค่ะท่านผู้ชมค่ะหนึ่งร้อยห้าสิบบาทอสงไขยกำลังกัดชมพูแล้วก็ป้ายสีเขียวเข้มนะคะหนึ่งร้อยห้าสิบบาทค่ะ ตัวนี้น้องคือพันดาวพื้นสีขาวกับจุดสีแดงค่ะ หนึ่งร้อยบาทค่ะท่านผู้ชมค่ะหนึ่งร้อยบาทค่ะตัวนะคะ ตัวนี้น้องคือเพชรบ้านปทุมน้องมีอายุแล้วค่ะ ดูจากดินนะคะ มีหัวแล้วแหละสร้างหัวแล้วตัวนี้หนึ่งร้อยห้าสิบบาท เพชรบ้านปทุมป้ายสวยๆเลยค่ะ ตัวนี้ชัยชนสองต้นในกระถางทศกัณฐ์นะคะ แต่ป้ายน้อยหน่อย เอาไปหนึ่งร้อยพอค่ะหนึ่งร้อยบาท ตัวนี้ใครเป็นเนื้อคู่น้องเอาไปทีค่ะโวเคโนค่ะ ใบมีตำหนินิดนึงแต่ว่าความด่างของน้องจึ้งมากๆค่ะหนึ่งร้อยแปดสิบบาทนะคะเนื้อคู่ฉันยังไม่เกิดสักที และดูมันยังไม่มีวี่แววจะพบเจอไม่รู้ต้องนานเท่าไหร่ กว่าฉันนั้นจะได้เจอเจอและมันจะมีสักคนไหม ก็ได้แต่ฝัน ไป ไม่มีใครซื้อสักทีก็ได้แต่รอทั้งปี แล้วฉันต้องรออย่างนี้ถึงเมื่อไหร โอ้ อยากมีคนซื้อคนไม่ซื้อก็อยู่ที่ไหนคน <laughs> อันนี้น้องโวเคโนค่ะน่าจึ้งมากๆเลยมีกระถางเดียวเองค่ะตัวนี้หนึ่งร้อยแปดสิบบาทค่ะท่านผู้ชมโหสัปดาห์ที่แล้วยังไม่จึ้งขนาดนี้ สัปดาห์นี้จึ้งจึ้งสารอึ้งจึ้งจึ้งมากๆเลยนะคะ ตัวนี้น้องคือหลวงตาเมืองด่างขั้นเทพนะคะ หนึ่งร้อยแปดสิบบาทขอคนมีตู้นะคะต้นนี้เนาะ นี่ค่ะเพราะว่าน้องจึ้งเกินไปเนาะถ้าอยู่ข้างนอกเกรงว่า เดี๋ยวน้องจะเหี่ยวนะคะ เนาะแนะนำต้นนี้นะคะหนึ่งร้อยแปดสิบบาทเท่านั้นค่ะท่านผู้ชมค่ะ ตัวนี้น้องชื่อเรือสุพรรณหงส์นะคะใบยาวๆค่ะท่านผู้ชมค่ะหนึ่งร้อยห้าสิบบาทเท่านั้นค่ะความสูงนี่คือชะรูดมากๆเลยนะคะหนึ่งร้อยห้าสิบบาทค่ะตัวค่ะท่านผู้ชมค่ะ ตัวนี้สอนรักนะคะไปคู่กับสุนทรภู่เนาะแต่หน้าออกเขียวหน่อยนะคะท่านผู้ชมเอาไปหนึ่งร้อยบาทค่ะหนึ่งร้อยบาทถ้วนเท่านั้นนะคะหนึ่งร้อยบาทค่ะ ต่อไปขออนุญาตในตู้เลยนะคะแต่ใหญ่ทุกต้นค่ะใหญ่นะ ใหญ่จริงๆค่ะก็ยังไงก็ฝาก ช่วยซื้อหน่อยนะคะท่านผู้ชมค่ะ <laughs> อันนี้รัตนสินแผงค่ะ วันนี้เอาไปร้อยเดียวพอนะมีกระถางเดียวนะต้นนี้นะคะ เทวกรรมลังรักค่ะด่างจึ้งๆพิเศษให้เลยร้อยเดียวร้อยถ้วนค่ะนางใหม่ต้นสูงๆก็ร้อยเดียวค่ะ ลูกค้ามีอุสามณีตรงนั้นร้อยแปดสิบเนาะนู่นนะคะที่กำลังกัดสีนะคะเหลือหนึ่งต้นเนาะ แล้วก็จะมีนารีบุรพาต้นนั้นนะคะหนึ่งร้อยบาทไซส์หนึ่งร้อยห้าสิบหมดแล้วนะคะ แล้วก็จะมีฝั่งนี้นะคะใครอยากได้เจ้าสาวไปตั้งแม่ค่ะแต่ว่าตัวเนี้ย ราคาจะ สำหรับฝ้ายอะ ฝ้าย ลูกค้ามันแรงนิดนึงแต่ว่ามัน ลูกค้าดูเอานะคะสวยมาก นี่ค่ะ เจ้าสาวตัวนี้นะคะสี่ร้อยห้าสิบบาทนะคะ แต่ถ้าใคร ลูกค้าซื้อไอ้ต้นนั้นก็ได้ค่ะหนึ่งร้อยแปดสิบบาท แต่ต้นนี้มันจริงๆนะคะสวยมากๆไก่ทองประเสริฐต้นละหนึ่งร้อยนะคะ แล้วก็ เออ เอ่อร้องเพลงอะไรดีคะเนี่ยวันนี้นึกเนื้อไม่ออกเลย สวยมากเลยค่ะ น้องเป็นสาวขอนแก่นยังบ่เคยมีแฟนบ้านอยู่ <laughs> อยากร้องก็ร้องไม่ได้นะคะทำไงดีเนี่ย อ่ะ ตัวนี้วาสุกรีค่ะเรือวาสุกรีน้องหนึ่งร้อยบาทค่ะจริงๆฝ้ายมีลงคลิปไปแล้วด้วยนะคะท่านผู้ชมฝากกดเข้าไปดูหน่อยนะ เผื่อมันจะมีบางต้นน่ะฝ้ายไม่ได้ลงในคลิปนี้แต่ว่า คือมีนะคะ เช่นชุดนี้ค่ะลงไปแล้วต้นละร้อยห้าสิบเกือบทั้งหมดเลยมีมณีล้อมเพชรที่ร้อยแปดสิบค่ะ ที่เหลือร้อยห้าสิบหมดเลยนะคะจะมีพวกนางรักสดต้นคู่กับเล็บมังกรนางรักสดคู่กับเพชรบุรีนางรักสดอ่าสองต้นคู่มีหน่อนางรักสดสองต้นคู่นะคะแล้วก็ นางรักสดกับรัศมีเงินนางรักสดกับรัตนสินแผง ช่วงนี้รู้สึกว่าแดดจะแรงนะคะท่านผู้ชมฝั่งนี้เนาะ มีบางใบที่น้องแบบ ใบไหม้นะคะ แสดงว่าช่วงนี้อากาศเริ่มมันร้อนแห้งหรือเปล่า ตัวนี้เจ้าปอแก้วหน้าชมพูนะคะเอาไปร้อยเดียว ใครอยากได้สีเลิกงามนะคะลูกค้า วันนี้เนาะเหลือแค่กระถางเดียวอะเห็นไหมคะใบ แสดงว่าตรงนี้แดดแรงแดดแรง ใครจะเอาเอาไปร้อยห้าสิบนะคะ เดี๋ยวยังไงไฟขอจบคลิปไว้เท่านี้นะคะท่านผู้ชมค่ะใครชอบต้นไหนก็โทรมาหาไฟได้เลยนะคะวันนี้จบคลิปไว้เท่านี้นะคะสวัสดีค่ะ